มาค่ะวันนี้จะเป็นอาหารมื้อแรกของเด็กๆนะคะก็คือเนี่ยค่ะคุณแม่ปั่นให้เรียบร้อยแล้วนะคะอาหารมื้อแรกของเด็กๆมีอะไรบ้างก็คือมีตัวนี้เลยนะคะอาหารเอ่อ starter นะคะก็ของ Royal Canin นะคะแล้วก็ผสมกับนมของน้องหมานะคะแล้วก็ไข่ต้มไข่ต้มให้เลือกเอาแต่ไข่แดงนะคะผสมรวมกันเลยนะคะแล้วเราก็ลงมาปั่นในเครื่องเทคนี้เลยนะคะปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาป้อนน้องกันนะคะโอเคค่ะ เป็นมื้อแรกของเด็กๆเลยนะคะวันนี้ลองดูซิน้องจะอันนี้แค่ไหนนะคะแม่ใส่ถุงมือนิดนึง น้องๆก็นมอาจจะไม่ค่อยพอแล้วค่ะตอนนี้ต้องเริ่มเสริมๆหน่อยแล้วค่ะเพราะว่าคุณแม่เขาเองบำรุงแค่ไหนแต่ว่าน้ำนมก็ไม่น่าจะพอค่ะต้องต้องเสริมพร้อมกับอายุน้องด้วยนะคะ เรามาปูแผ่นกันนิดนึงค่ะคงเลอะแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ แผ่นซับนะคะของเหลวค่ะให้น้องหน่อยนึง มาค่ะเด็กๆเด็กๆมาเลยมาใครจะกินก่อนลูก ก็มีสลิงนะคะ นี่คือมันเรียบร้อยคือสลิงแค่นี้ก็พอค่ะจะจะใหญ่กว่านี้แล้วแต่แต่คือกลัวเดี๋ยวแบบบีบแรงไปน้องจะสำลักนะคะก็เอาเป็นสลิงเล็กไปก่อนนะคะเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของน้องด้วยค่ะ ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะคนไหนคะตัวแรกลูกไหนใครจะกินข้าวมื้อแรกเลยอุ้มหนูขึ้นมาหน่อยอืมนั่งก่อนค่ะลูกโอเคครับ โอเคหนูกินมื้อแรกเลยนะลูกอันนิดนึงนิดนึง อันนิดนึงหรอกนิดนึง <laughs> เหมือนโดนบังคับเลยโอเคเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเนาะค่อยๆก่อนอืม ค่อยๆก่อนเดี๋ยวสำลักอืมค่อยๆเลียหรอก มื้อแรกของน้องเลยนะคะเนี่ยอืมโอเคโอเค อ่าโอเคลูกโอเคไหม เดี๋ยวยังอ่ะแม่ไม่ถนัดอ่ะอย่างนี้เลยนะคะ พยายามอย่าให้น้องหงายหงายท้องนะคะประมาณนี้ค่ะ ให้น้องค่อยๆเลียกินค่อยๆฉีดเข้านะคะจะมีเลอะนิดนึงนะคะแต่ให้คุณแม่เลียเนาะ อันนี้นึงนิดนึงไม่ฉีดไม่ฉีดแรงเกินไปนะคะเดี๋ยวน้องสำลักเข้าจมูกลงปอดอันตรายเลยนะคะถึงชีวิตเลยนะ อ่าโอเคยังไม่เคยยังไม่เคยอ่ะให้ลิ้มรสก่อนนะอ่ะหนูรอตรงนี้ก่อนอ่ะหนูรอเพื่อนก่อนนะอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนหนูมากินก่อนไหนดูซิ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวหนูนั่งกินไปแล้วหนูจะนั่งกินเลยนะเอาไหมลูกอ่ะอ่ะหน่อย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 อ่ะหน่อยหน่อยหน่อยอ่ะหนูหิวหนูหิวอันนี้ไงนี่ไงเห็นไหมค่อยๆกินหรอกค่อยๆกินอ่ะนั่งกินนั่งกินพร้อมกันเลย อ่ะบีบให้หนูบ้างอ่ะให้หนูบ้างอ่ะแล้วก็ให้หนูบ้างโอเคไหมลูกให้หนูด้วยหนูอยู่ไหนอ่ะหันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อยหันโชว์พี่ๆเขาหน่อยลูกอืมหนูนิดนึง อ่ะค่อยๆเลียลูกค่อยๆเลียน้องยังไม่ค่อยคุ้นนะคะค่อยๆฉีดให้น้องได้ได้ลิ้มรสนี่ค่ะนิดนึงค่ะอืมโอเค เฉาก๊วยทำอะไรลูกเฉาก๊วยอ่ะอ่ะอ่ะไม่เอาลูกไม่เอาไม่กัดผ้าลูกเอาไงลูกเอาไงค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน อ่ะเอาอมน้ำมันนิดหน่อย เออไปไหนล่ะลูก โอเคค่อยๆลงค่อยๆอ่ะก็พอกินได้นะคะนี่คือครั้งแรกเลยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นะคะ น้องรู้บอกว่านี่อ่ะนิดนึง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 ไหนลูก อืมเห็นไหมค่อยๆเลียลูกค่อยๆเลีย ค่อยๆเลียหมดไปแล้วหนึ่งสลิงค่อยๆเลียลูกค่อยๆเลีย เฉาก๊วยไม่เอาลูกเฉาก๊วยเฉาก๊วยไม่เอาลูกไม่กัดผ้าลูก อ่ะอ่ะนิดนึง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  นิดนึงลูกค่อยๆลูกค่อยๆอืมเห็นไหมอร่อยไหมลูก อร่อยไหม อ่าอ่าอ่าตัวนี้นี่ตัวนี้หน่อยตัวนี้หน่อย ไหนลูก ไหนสิลูกอืมอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนมากินเพื่อนได้ไหม อืม อ่ะเพื่อนมากินเพื่อนไหมอืม <laughs> ว่าไงลูกว่าไงว่าไงว่าไงเอาหนูไม่ถนัดแบบนี้เอาอย่างนี้อ่ะเอาถนัดอย่างนี้นะอ่ะนะอุ้มนะโอเคไหม ถนัดอย่างนี้เนาะอืมไงลูก อืม อืมอืมโอเคถนัดอย่างนี้นะโอเคโอเคลูกค่อยๆลูกค่อยๆโอเค สำลักลูกอืมโอเคอืมเอามือยันออกด้วยอืม อืม ไหนอร่อยไหมลูก โอเคหนูจะได้แข็งแรงไงโอเคลูก อืมปั่นละเอียดเลยนะลูกอืม อืม อ่ะค่อยๆลูกนะนี่สลิงสองแล้วนะเก่งมากลูกเก่งมาก อืม แล้วอ่าตัวนี้ก่อนใช่ไหม <laughs> โอเค แล้วอืม ไหนไหน อ่ะหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะอ่ะดีดีโอเคเดี๋ยวล่วงนะล่วงนะโอ้ย <laughs> เกิดอะไรขึ้น <laughs> โอ้ my god <laughs> เกิดอะไรขึ้นลูก เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเอาหนูเก็บไป โอ้เละตุ้มเป๊ะเลยลูก เละตุ้มเป๊ะเลยลูกอื้อเหรอลูกอืม อืมอื้อสวยด้วยนะอื้อเป็นก้อนเลยลูกอื้อสวยเลยโอ้น้องอื้อเป็นก้อนดีจังเลยน้องแข็งแรงนะคะแบบนี้แบบนี้แสดงว่าน้องแข็งแรงค่ะ อื้อลูกอื้อแบบนี้ทับไว้ก่อนเก็บไม่ทันแล้วลูก <laughs> ทับไว้ก่อนลูกอ่าเก็บก่อนไหนไหนใครกินใครกินอ๋อพัดลมเป่าแป๊บนึงค่ะอึ๊บ ไหนตัวไหนเมื่อกี้ไหนตัวไหนลูกไหนถึงไหนละ อ่ามามามาค่อยๆกันค่อยๆอ่ะ สลับกันอ่ะค่อยๆนะค่อยๆนะ อ่าอ่าอ่ากินโชว์พี่เขาหน่อย พัดลมเป่าอ่ะ ถนัดอุ้มนะลูกนะอุ้มดีกว่าเนาะ อุ้มดีกว่าเนาะมาที่ท่าที่หนูกินนมแม่หนูไงลูกโอเคไหม อืมค่อยๆอืมอืมอร่อยเลย นี่ลูกอืมชอบใช่ไหมเนี่ย อืม อ่ะค่อยๆกินเดี๋ยวติดคอเฉาก็แป๊บนึงลูกเฉาก็แป๊บนึง ป้อนลูกหนูไงลูกอืมอ่ะ นะน้องลีค่อยๆเลียกินนะคะ ไข่แดงเนี่ยนมนะคะแล้วก็อาหารสูตร starter เลยนะคะลูก ของโรยัลคานินหนูจะได้แข็งแรงลูก แล้วก็น้องได้ยี่สิบห้าวันแล้วนะคะน้องพร้อมที่จะกินอาหารได้แล้วค่ะ อืมไหมกินใหญ่เลยไหมหนูตัวเล็กแต่หนูกินใหญ่เลยลูกอืม เดี๋ยวให้แม่เลียปากลูกเดี๋ยวให้แม่เลียก้นเนาะ อืมเก่งมากเลยลูกตัวเดียวหนึ่งสลิงเลยนะเนี่ย อือหือเก่งมากเลยลูกอ่ะเลียออกให้หมด เก่งมากเลย <laughs> อ่ะอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึง อ่ะอีกสลิงอีกสลิงไหนซิไหนซิ อ่ะอ่ะ ไม่ที่หนูเข้าจมูกนะ อ่ะค่อยๆลูก อืมเก่งมากลูก อืมอร่อยใช่ไหมลูกอืม ปั่นให้หนูละเอียดเลยนะอืม อืม ปั่นละเอียดเลยลูกอืม อืม เนาะ อ่ะเดี๋ยวไปให้แม่เลียปากให้อ่ะอีกสลิงนึงลูก ครั้งแรกให้น้องกินแค่สลิงสองสลิงก่อนนะคะไม่ให้เยอะนะคะช่วงแรกให้น้องได้ปรับท้องด้วยค่ะ นะคะ แต่ในขณะที่กินอาหารเสริมมื้อแรกน้องๆก็ยังต้องดูดนมแม่ได้อยู่นะคะปกตินะคะ อ่าตัวนี้กินดีมากเลยลูกอืม หนูชอบใช่ไหมลูกอืมอ่าเดี๋ยวไปให้แม่เลียปากให้หน่อยนึง อืมคนตัวเดียวนี่คือสองสลิงเลยนะลูกอืมเก่งมากเลยลูก อืม หนูตัวเล็กนั่นแหละแต่หนูกินเยอะนั่นน่ะ เก่งมากเลย อืมอืมอ่าอ่าอ่าติดใจละสิ อืมแค่สองสลิงก่อนนะลูกเนาะ อ่ะค่อยๆปรับท้องก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เพิ่มให้ลูก โอเค ต้องค่อยๆบีบให้น้องนะคะไม่บีบ ไม่บีบเยอะเกินไปเดี๋ยวน้องจะสำลักนะคะเฉาก๊วยแล้วหนูจะฉีกทำไมอ่ะลูกฮะ เฉาก๊วยไม่น่ารักเลย เพิ่มงานให้แม่อีกแล้ว หืม ไม่น่ารักเลยลูก อ่าอ่ามาดูมาเลียปากตัวเล็กหน่อยแล้วอ่ะเลียปากลูกตัวเองหน่อยอ่าอ่าโอเคนะให้คุณแม่เขาเลียปากให้ค่ะเอาอ่ะ อ่ะเลียทำความสะอาดให้หนูหน่อยอ่ะอ่ะ อืมเลียให้หนูหน่อย อืมโอเคเกลี้ยงเลยกินเยอะแล้วลูกสองสลิงเลยอ่าโอเค เฉาก๊วยทำไมเป็นอย่างเงี้ยลูกหืม อึ๊บเละหมดเลยลูกอึ๊บอ่ะน้องคงกินแล้วไว้ในกรงก่อนลูก ในกรงก่อนนะลูกนะในกรงก่อนลูกอืม เฉาก๊วยอยากมีส่วนร่วมใช่ไหม มาม่ารู้ว่าน้องอยากมีส่วนร่วมเพราะน้องมาส่วนร่วมด้วยแบบ เฉาก๊วยชอบกินน้องชอบกินดีมากเลยตัวเนี้ย ไม่เอาเฉาก๊วย โอ้โห อย่างหนูไม่ต้องป้อนแล้วลูกหืม อ่ะสักนิดนึง อ่ะอ่ะป้อนคุณแม่หน่อยนึงอ่ะโอ้โหคุณแม่อยากโดนป้อนเหรอลูกอือหือคุณแม่ มันไม่ใช่นะลูกแบบเนี้ยคุณแม่คุณแม่แย่งลูกกินนะลูกอืมโอ้โหคุณแม่ <laughs> คุณแม่ <laughs> คุณแม่แย่งลูกกินเหรอลูกอืมมันใช่ไหมเนี่ย อืมคุณแม่คอยอ่ะตัวไหนอีกคะตัวไหนอีกอ่ะตัวไหนอีกอ่ะเต้าอูเต้าอูไม่ค่อยกินค่ะเต้าอูไม่ค่อยกินไหนเดี๋ยวดิไหนอ่ะเต้าอูไม่ค่อยกินใช่ไหมอ่ะ อืมตั้งชื่อให้น้องว่าเต้าอูนะคะตัวนี้อ่ะมาอ่ะอ่ะอันนี้มามามาอ่ะกินหน่อยอ่ะกินโชว์หน่อยเฉาก๊วย อ่ะกินโชว์หน่อยไม่เอาไม่เอาเฉาก๊วยลูก ป้อนป้อนป้อนลูกหนูก่อนไหนอืมค่อยๆลูกค่อยๆอืม มื้อแรกของหนูไอ้ลูกค่อยๆลูกโอเคค่อยๆเรียกลูก อืม อร่อยไหม อืม <laughs> อร่อยไหมลูกอืม น่ะค่อยๆลิ้มรสนิดนึงค่อยๆหน่อยเนาะ โอเค อืมเฉาก๊วยไม่แย่งลูกลูกอืม ไม่แย่งลูกลูก อืม พยายามให้น้องนั่งกินนะคะอย่าอย่าจับน้องหงายท้องกินนะคะ ให้มันเป็นธรรมชาติที่เขาแบบดูดนมแม่เขาอะค่ะ ไม่เอาหรอกอืมเฉาก๊วย เฉาก๊วยลูกไม่แย่งลูกกินสิลูกอืมเนี่ยมาเลียให้ลูกเลยเนี่ยหยดหมดแล้วเนี่ย ฮะ อืม ค่อยๆบีบให้น้องนะคะตรงนี้สำคัญนะคะต้องใจเย็นๆกับน้องนิดนึงนะคะไม่ไม่บีบพุ่งเลยนะคะ สำลักเนี่ยลงปอดนี่คืออันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ ค่อยๆนะคะ ต้องใจเย็นๆกับหนูนิดนึงใช่ไหมลูก อืมอืม โอเค อืมกินเยอะเหมือนกันนะเราอ่ะอืม จะหมดหลอดแล้วนะเนี่ยน้องตัวนิดเดียว ฮะลูก ชอบไหม อืม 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 โอเค เดี๋ยวหมดหลอดแล้วลูกอืม อืม อืม อ่าหมดแล้วลูกอ่ะ หมดแล้วให้คุณแม่เลียปากหน่อยอ่ะเลียปากหนูหน่อยทำความสะอาดเขานะคะเขาเป็นแม่ที่น่ารักมากชาวกวยเนี่ย โอเคอือหืออือหือเลียเลียเลียให้หมดเลยลูกอืมทำความสะอาดให้ลูก อืมน่ารักมากเลยลูกโอเค หนูตัวเล็ก เอาอีกสักนิดนึงไหมอ่ะลูกหืม อีกอันหนึ่งไหมลูก พอกันดีกว่าป่ะเพราะหนูตัวเล็กนิดเดียวพอกันเนาะโอเคค่อยๆนี่กันเนาะ อ่ะไปตัวไหนกินแล้วเข้ากรงค่ะอ่ะหนูมีเพื่อนแล้วลูก หนูมีเพื่อนแล้วนะอึ๊บไม่มานอนที่แผ่นนะลูกอืมเฉาก๊วยเนี่ยแม่ทำให้หนูดีๆหนูมาทำอย่างเงี้ยเละหมดเลยลูกอืมเละหมดเลยอ่ะ อึ๊บไปเลยแล้วหนูไปมันจะฉี่จะได้สะอาดอือฮึ อืมนั่นแหละลูกเละหมดเลย เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหเฉาก๊วย หนูอยู่ฝั่งนู้นนะลูกหนูเอานี้วางลงมาหน่อยไม่เห็นเลยเดี๋ยวโดนใส่จมูกนะลูกอืม อ่ะโอเคค่อยๆกินค่อยๆกินอืมค่อยๆอืม ค่อยๆบีบให้น้องนะคะให้น้องค่อยๆเลียเลีย กินค่ะ ค่อยบีบ น้องพอได้ลิ้มรสน้องก็จะชอบนะคะนี่เป็นครั้งแรกของตัวเล็กเลยนะคะเนี่ยอืมนี่แหละอร่อย มีไข่แดงนะคะอาหารสูตรเอ่อเริ่มแรกเลยค่ะ starter ของ Royal Canin นะคะแล้วก็นมน้องหมาค่ะผสมกันแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ให้น้องกินค่ะน้องได้ยี่สิบห้าวันค่ะ กินได้แล้วค่ะ จะได้แข็งแรง นมอย่างเดียวไม่พอนะคะ เดี๋ยวพอหนึ่งเดือนเราก็จะเริ่มให้น้องได้กินบาร์แล้วนะคะ คุณแม่ทำบาร์ให้กินรอให้หนูครบหนึ่งเดือนก่อน กินเก่งนะเนี่ย เดียกินเองเลย อืม อ่าหนึ่งสลิงผ่านไป <laughs> เก่งมากเลยลูก อืม อ่าอ่านี่นี่แค่นี้ นี่ ไม่ค่อยหรอก สองสลิงไหวไหม อืมอ่า น้องก็จะเริ่มเลียแบบว่าเร็วขึ้นแต่เราก็ต้องดูนิดนึงค่ะเดี๋ยวน้องสำลักค่ะ ให้น้องให้หมดก่อน อืมไหนละอืม อืม เงยหน้าหนูมองไม่เห็นเลย มืดเลย <laughs> เห็นแต่ลิ้นเนี่ย <laughs> มืดเลยลูก บูลลี่หนูเหรอเนี่ย น้องเริ่มเรียนกินเก่งแล้วนะเนี่ยไม่กล้าป้อนเลยกลัวน้องสำลัก บางครั้งถ้าเขาหิวมากๆเนี่ยยังดูดนมแม่เหมือนกันเขาจะดูดเร็วมากจนสำลักออกจมูกเลยค่ะเราต้องมีตัวดูดสีแดงต้องคอยดูดให้น้องด้วยนะคะตอนนี้ยังต้องดูดอยู่เลย เพราะว่าจะเวลาเขาหิวมากๆค่ะ ถึงพยายามจะไม่ปล่อยให้เขาหิวมากๆเพราะว่าเวลาหิวเยอะๆเดี๋ยวน้องเขาจะดูดนมแรงมากเราจะขึ้นจมูกค่ะเฉาก๊วยไม่ออกมาลูกเฉาก๊วยเฉาก๊วย เฉาก๊วยเป็นไรลูก ฮะ ได้หมดแล้วอืม โอเค อืมหนูคนหนูตัวเดียวนี่คือสองสลิงเลยนะเนี่ยลูกอืม เห็นไหมอ่าอ่า ทำท่าทำท่าวันนี้เป็นวันแรกกินแค่นี้ก่อนลูกให้ท้องเขาปรับก่อน นะอืมเก่งมากเลย อือหือหมดเลยลูก อืม หมดเลยไหนลูก อืมเอาปุ๊บ หมดเกลี้ยงเลยสองสลิงเลย เก่งมากเลยลูกอืม ของหนูพอแค่นี้ก่อนนะ ให้น้องๆมากินลูก กินเยอะไปเดี๋ยวจุกปากอ่ะให้แม่เลียปากก่อนเนาะ ให้แม่ทำความสะอาดปากหนูก่อน เดี๋ยวกระตุ้นอือกระตุ้นฉี่ให้หนูก่อนอ่ะ อืม ไม่รุนแรงหนูไม่รุนแรงนะคุณแม่ คุณแม่ห่วงออกมากินกับลูกใช่ไหมเนี่ยหืม หืม คุณแม่ค่ะยังไม่ใช่เวลาของหนูไปนู่นเลยเฉาก๊วยซิท เฉาก๊วยไปที่นู่นไม่ใช่หรอกหนูจะนั่งเรียนตรงนี้ใช่ไหมอืมหืมมานั่งกินด้วยกันกับลูกป่ะ กินพร้อมกันใช่ไหมอ่ะ กินพร้อมกันใช่ไหมอ่ะ ไม่แย่งลูกนะโอเคไหมอ่ะว่ะ ได้แล้ว อืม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 หมดเลยหมดเลยเฉาก๊วยลูก อ่ะอ่ะเด็กนะอืม แล้วกินนมเฉาก๊วยไม่วางสิลูกอืมเฉาก๊วยอ่ะแล้วกินนม อืมอืม อืม อืมนั่นแหละ แต่มองไม่เห็นปากหรอก เฉาก๊วยแลหนูปวดนะลูกวันนี้ฮะ